สิให้เบิ่ง ผู้ใดอยากให้ควายอ้วน ควายงาม แล้วก็โตใหญ่ก็ต้องกิน
จริงรู้สึกว่าผมอยู่ในเหตุการณ์นะ
ได้ครับ
ที่ใช้เวลา
ผมจะได้ลำดับอ่า อ่าอ่านั้นยืนเฉยๆเอาง่ายโอเคครับ ได้ลำดับที่สี่นะครับ หมายเลขสิบเอ็ดได้ลำดับที่สาม ยินดีด้วยครับ สองตัวนี้ครับ เป็นควายชื่อดังทั้งคู่ เมื่อกี้กรรมการโฆษกบนเวทีบอกแล้วว่า หนึ่งในสองตัวนี้ไปได้แกรนด์แชมป์มา หลายที่เลยดีนะครับ พอ เริ่มจะเป็นหนุ่มแล้ว ก็จะมีเริ่มเอ้มันหนึ่งคู่เท่ากันแล้วใช่ไหมเนี่ย หนึ่งคู่เท่ากันแล้ว ก็จะแพ้กันด้วยอก กับไหล่นะครับ อกกับไหล่ด้านหน้าสะโพก พอๆกันนะครับ การเก็บกระดูกสมบูรณ์ดีนะครับ ตัวนี้อกเลยหนึ่งในเมืองไทยที่สะโพกแบบนี้ พอๆ